พี่ มาอยู่กับพี่ฤทธิ์ของเรานะครับ เป็นเกษตรกร ถือได้ว่าเป็นการอาชีพเกษตรกร100%เลยใช่ไหมพี่
ใช่
อาชีพเกษตรกรทั้งหมดนะครับมีรายได้จากการทำเกษตรทั้งหมด
อ่า
อยากทราบว่ารายได้ของพี่เนี่ยมาจากไหนบ้าง ในการบริหารจัดการรายได้เนี่ย
ก็หนึ่งรายได้หลักคือตีว่าเราต้องตีว่ารายได้รายวัน
อืม
รายเดือน
อ่า
แล้วก็รายปี
อ่า
อ่ารายได้หลักของพี่ก็คือหนึ่ง พี่มีโรงสีข้าว
อ่าลงสี
หรือเรารับจ้างสีข้าวอ่ะ
อ่า
ที่ตรงนี้จะมีของที่ทั้งในตำบลแป้นแล้วก็ในตำบลบุเระ
อ่า อ่า
จะมีส่วนหนึ่งก็คือตัวนั่นแหละคือตัวหลักของเรา
อ่า
จากโรงสีข้าวแล้วก็สีข้าวแต่ละวันแล้วก็ ทำนา
อืม
ทำนาก็เอาข้าวนี่แหละแล้วก็ไปสีแล้วก็ทำเป็นข้าวขายด้วย
อืมอืม อืม
แล้วก็มียางพาราก็ตัดยางพารา
อืมอืม
ถ้าเราวันไหนที่ฝนตกยางไม่ตัดยางไม่ได้ก็เรามีรายได้จากโรงสีอยู่นี่คือรายได้รายวัน
อ๋อ อ่า
รายได้รายเดือน รายเดือนก็คือมีมะพร้าวกับปาล์มน้ำมัน
อืม
แล้วก็ตัดมะพร้าวขายแต่ละเดือนแล้วก็ปาล์มน้ำมันในรายเดือน
อืม
รายปี เราก็มีขายวัว
อืม
เพราะเรามีวัวอยู่ เลี้ยงวัวอยู่ก็คือ
อ๋อ
เศษหญ้าเศษอะไรในสวนตรงเนี้ยเราก็สามารถตัดเอาไปให้วัวกิน
อืม
แล้วก็เอา มูลวัวตรงนั้นแหละ
อ่า
กลับเข้ามาในสวนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราเอาหญ้าเนี่ยไปแปรสภาพ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เอากลับมาทำเป็นปุ๋ย
คือมันหมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ยนะ
ให้มันเป็นหมุนเวียนก็คือทุกอย่างให้มันเป็นหมุนเวียนของเขา
อืม
อ่า
ก็จะอยู่ได้นะ
ก็คือหนึ่งการทำเกษตรอ่ะเราจะลดต้นทุนได้เยอะ
อ๋อ
ถ้าเรามีตัวเนี้ย
อืม
ก็ฟางข้าวพวกรำข้าวนี่ก็เราสามารถให้วัวได้แล้วก็ขายได้ส่วนหนึ่งที่เหลือก็คือให้วัวมั่ง
อืม
พวกฟางข้าวพวกนี้ก็คือ
อืม
เอามาทำเป็นปุ๋ย แกลบ ก็ขายมั่งส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาทำเป็นปุ๋ยส่วนหนึ่งก็ส่วนมากเวลาเพาะเนี่ยเราจะทำเป็นแกลบดำอะไรก็เผาก็ทำอะไร
อืม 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 เหมือนสีข้าวนี่รายได้หลักนี่มาจากไหนอะ
ก็รับจ้าง
รับจ้างสีนะ
ก็โรงสีมันจะมีทุกอย่างมันจะเป็นเงินหมด
อืม
ค่าจ้างสี
อ่าจ้างสีจะเป็นหลักเลยใช่ไหม
ค่าจ้างสีอ่ะ
แล้วก็รำพวกนี้
คือเราคิดเป็น
เปอร์เซ็นต์อะตีเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่ใช่เราจะเป็นกิโล
อ่า
ออกมาเป็นข้าวสารปั๊บเราคิดเป็นกิโล1
อืม
บาท
อืมอืม
คุณสีเท่าไหร่ถ้าเป็น100 กิโลก็คือ100 บาท
อ๋อตีเป็นกิโลนะ
แต่สำหรับข้าวที่เขาเก็บมาโดยที่ไม่เป็นเรียง
อืมอืม
แต่ถ้าคุณเอามาเป็นเรียงเราต้องไปนวดอีกต่างหากคือเป็นกิโลละ2
อืม
บาท
อ๋อคืออ๋อจะมีค่าบริการตรงนั้นอีก
ก็คือเราพาไปเป็นแปรไปมาเป็นเมล็ดก่อน
อืมอืม
แล้วก็เอามาสีเป็นข้าวสารนั่นคือตกเราเป็นออกมาเป็นข้าวสารก็
อ๋อ อ่า
กิโลละ2 บาท
อ่าแล้วก็รำพวกเนี้ยรำ
รำแล้วก็ขายอีกต่างหาก
อืม
รำข้าวนี่เราขายอยู่ที่กิโลหนึ่ง5 บาท
5 บาทใช่ไหม
แกลบเราขายอยู่ที่กระสอบหนึ่ง12 บาท
อืม แล้วก็อะไรอีกปลายข้าวนี่มีไหม
ปลายข้าวเราขายอยู่ที่กิโล7 บาท
อ๋อ ก็จะมีหลายหลายอย่างที่ออกมาจากโรงสีนะ
ใช่ก็คือในกระสอบหนึ่งมันจะออกมาปลายข้าวแกลบรำแล้วก็ข้าวสารสี่อย่าง
<laughs>
สี่อย่างก็คือทุกอย่างเป็นเงินหมด
เป็นเงินหมดนะ
อ่า
อย่างแกลบนี่เดี๋ยวนี้ทันไหม
แกลบ ไม่ทัน
ไม่ทันเนี่ย
ก็ว่าเขาปลูกทุเรียนไงเขาจะสั่งเลยให้พี่โกยใส่ให้เขา
อ๋อ อ๋อ
ถ้าว่าไม่โกยปั๊บมาดูเนี่ยคนอื่นมาเอาแล้ว
อ๋อ
อย่างบางคนเนี่ยเขามาโกยเสร็จแล้วเขามาถึงก็เอาเสร็จแล้วก็เขาคิดของเขาแล้วก็เขาจะให้เป็น
อืม อ๋อ
ให้เงินไว้เลย
คือเมื่อก่อนอ่ะคนเลี้ยงไก่ที่จะมาเอาแกลบใช่ไหมเดี๋ยวนี้คนปลูกทุเรียนก็เอามาแกลบแล้ว
ใช่ คนปลูกทุเรียน อ่าเพราะเมื่อก่อนพี่ไม่ได้ขายนะ
อ๋อ
ก็คือจะให้เข้าไปเลย
อ๋อ
แต่ก็พอหลังๆนี่คือให้ไอ้คนที่ไม่ได้นั่น
อ๋อ
เขามาตั้งราคาเลย
อ๋อ
บอกพี่ต้องเอาให้ผมนะ เพราะว่าผมจะซื้อเลยเพราะเขาจะซื้อเลย
<laughs>
เออจะไม่ให้คนนู้นเอาแล้วก็นี่จะเอาไง
อ๋อ
เขามาตั้งราคา คือเราไม่ได้ตั้งใจจะขายแต่ว่าคนข้างนอกเขามาเสนอให้
อ๋อมันจะเป็นมูลค่าที่เขามาตั้งให้ใช่ไหม
เขามาตีเป็นมูลค่าขึ้นมาเลย
อืม
เอามาก่อนก็คือเอาพี่โกยให้ผมนะกระสอบ5 บาท กระสอบก็ได้อันนู้นมาเอ้าพี่ให้ผมนะกระสอบ10 บาท
อืม
อันนั้นมาเอ้าพี่ให้ผมนะผมให้12 บาทอ่า
<laughs> พี่ทันไหมอย่างเมื่อก่อนก่อนนะนี่ที่เขาต้องเผาแกลบทิ้งอ่ะ ยุคนั้นทันไหม
ก็ทันเพราะว่าพี่ทำโรงสีมา20
อ๋อทัน
ปีแล้ว
โอ้
อ่า
ช่วงนั้นเป็นยังไงเขาไม่ได้ใช้แกลบว่าไงช่วงนั้น
ก็ใช้แต่ว่าคือช่วงนั้นเขาจะใช้ไม่เยอะ
อืม อ๋อ
เพราะว่าส่วนมากช่วงนั้นทุเรียนเขาไม่ได้ทำไง
อ๋ออ๋อไก่ก็ไม่มีใครเลี้ยง
เขาไม่ได้ทำทุเรียนเขาจะทำเป็น ไอ้ยางพารา
อ๋อ
ยางพาราเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แกลบ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าทุเรียนเนี่ยเขาจะใช้แกลบไปโดยที่ว่า พอถึงระยะของเขาก็ต้องเปลี่ยนถุงไง
อืมอืม
เขาต้องเปลี่ยนถุงก็ต้องใช้แกลบผสมอ่า
อืม
ทีเนี้ยพอทุเรียนมันดังทุเรียนมันแพงก็ เลยแกลบเข้าไป
อ๋อ
ได้ตลอด
ก็คือก็ถือว่าเป็น ที่แย่งกันซื้อเดี๋ยวเนี้ยกลุ่มไก่
กับทุเรียน
ไก่กับทุเรียนสองเจ้านี้
อ่า ส่วนมากจะเป็นทุเรียน
มันทุเรียน
อ่า
อืม ก็ถือว่าไม่ทันแล้วแกะเดี๋ยวนี้
ไม่ทัน
<laughs> ต้องจองเลยถ้าจะเอา
ต้องจอง นี่ก็คือน้องเขาบ้านจากกองอ่ะเขาจะจองไว้
อ่า อ๋อ
ตอนนี้ โกยให้เขาประมาณอยู่ที่60 กว่ากิโลสอบแล้ว
โอ้
อ่า
เยอะเนอะ
เยอะแล้ว
คือโรงสีนี่เดินทุกวันเลยใช่ไหม
ทุกวันไม่ได้หยุดเลย
อืม อ๋อ
เพราะว่าลูกค้าตลอด ลงเสียเพราะว่ามันจะมีทั้งบุเระ
อืม อ๋อ
มีทั้งบุเระแล้วก็ที่ตำบลแป้นอีกแล้วก็ ทุ่งคล้าบางส่วน
อืม
อืม
อืมทั้งปีเลย
อ่า ทั้งปี คือเดือนทั้งปี
<laughs> ทั้งปี
ทุกวัน
เออทุกวันนะ
อันนี้ก็คือแฟนทำตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อ
คือทุกวันเดินตั้งแต่เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น
โอเคนะครับก็ขอบคุณพี่ฤทธิ์มากๆนะครับที่มันได้มาแชร์ วิธีเขาเรียกว่าวงจรรายได้นะครับของการทำเกษตร
อ่า คือการเกษตร
อ่า
ทฤษฎีใหม่
ว่ามันจะมีรายได้มาจากไหนมันสามารถที่จะหมุนเวียนอะไรได้บ้าง
ใช่
อ่า เอาขอเสริมเรื่องวัวนิดนึงวัวนี่ ซื้ออาหารเสริมบ้างไหมหรือว่าเราแค่ใช้
เราใช้ในโรงสี
อ๋อใช้ในโรงสีเลย
ก็คือพวกรำ
อ๋อ
เราจะใช้รำกับปลายข้าวผสมแล้วก็คือถามว่าต้นทุนวัวเนี่ยเราจะมีแค่ค่าน้ำมันที่ตัดหญ้าแค่นั้นเอง
อ๋อ แค่นั้นเอง
อ่า ตรงอื่นเราไม่มี
อ๋อ คือต้นทุนเราจะต่ำกว่าคนอื่น ทั้งหมดเลยที่เขาเลี้ยงวัวเพราะว่าคนอื่นเวลาเขาเลี้ยงวัวเขาจะต้องซื้ออาหารข้นใช่ไหมเขาจะต้องซื้อ
ทุกอย่าง ใช่ อาหาร ใช่ ฟางข้าว
ปลา ฟางข้าว
อ่า
แล้วก็ต้องซื้ออะไรอีกปลายข้าวไอ้ว่า
นั่นแหละคือเศษที่ว่าทำอาหารข้นอ่ะ
อ่า
พวกกากปาล์มพวกปลายข้าวพวกรำข้าวเนี่ยเขาจะต้องซื้อหมด
อ่า
แต่ของผมไม่ใช่ซื้อ
มีอยู่แล้ว
เรามีอยู่แล้วเราใช้ตัวนั้นแหละเข้ามา
<laughs> รำอะไรก็มีอยู่แล้วนะ
อ่าใช่
เออดีนะมันคือมันครบวงจรเลยนะ
ก็คือ เรามองให้เห็นว่ามันครบวงจรอย่างเนี้ยมันก็ข้าวโพดเนี่ยเหลือจากเสร็จแล้วก็เขาพาไปบดแล้วก็คลุกกับรำแล้วก็ให้วัวกินทำเป็นอาหารไปเลย
อืม อืม อ๋อ โอเคนะครับขอบคุณพี่นิดมากๆนะครับที่มาแชร์ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับ โอเคนะครับสายก้มสวัสดีครับ